สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้นะคะลูกค้า Hyundai H หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe นะคะ Diamond ค่ะ ตัวท็อปสุดตารางนะคะ กับตัว Hyundai H หนึ่ง นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าจะเป็นตัวกระจังหน้าแนวนอนหรือที่เรารู้จักกันในนามของตัวกระจังหน้าเพชรนั่นเองนะคะเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดๆแบบนี้เนาะมาพร้อมกับตัวกล้องให้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะก็เป็นสีดำแบบนี้นะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ สภาพเดิมๆรถบ้านจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ตัวยางเป็นยางปี สองพันสิบเก้า ปีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ในส่วนของตัวกระจกเขามีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ ตัวกล้องมองข้างมีให้นะคะ แล้วก็ ตัวที่จะเปิดเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะสำหรับตัว Hyundai นะคะ Deluxe Elite เขาจะเป็นภายในสีเบจนะคะลูกค้าเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนนะคะ กระจกก็เป็นออโต้นะคะ แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้เนาะ สำหรับตัว Deluxe เขาก็จะมีประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะออโต้โรงงานสองข้างเลยเนาะแล้วก็มีตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดนั่นเองนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็รับสายวางสายนะคะ แล้วก็ยังมีใน cruise control ด้วยนะคะส่วนตัวเรือนไมล์นะคะสำหรับคันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าอ่าแล้วก็ตัวหน้าจอเป็น touch อ่า ตัวหน้าจอเขาก็จะมีตัว Navigator ออกศูนย์เนาะแล้วก็ตัวเกียร์นะคะก็จะเป็นออโต้นะคะอ่า สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าก็เป็นรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ แบบนี้เลยเนาะตัวประตูสามารถสไลด์ไฟฟ้าจากตัวรถก็ได้หรือว่าตัวเปิดจากด้านหน้าก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าโรงงานเลยนะคะ ภายในเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจทั้ง สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะสามารถหมุนนะคะ หน้าเข้าหากันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็ภายในก็จะมีตัวหน้าจอให้แบบนี้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะ นี่นะคะสำหรับคันนี้ก็รถบ้านสวยๆนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดตารางแล้วก็สีดำแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะคะ เข้ามาดูรถหน้างานได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่ตัวนะคะ ตัวกล้องมองหลังมีให้นะคะ แล้วก็เจ้าของเก่าเขาติดกล้องเสริมมาด้วยนะคะ ในส่วนประตูเขาจะเป็น manual นะคะ ตัวนี้ manual โรงงานเลยนะคะ ลูกค้า เพดานคือเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วงนี้ลูกค้าก็หาใช้งานกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับตัว HYUNDAI H1 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคือนัดดูรถหน้างานได้นะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วไทยเลยนะคะ ภายในก็ตัวเบาะนะคะ สภาพเบาะนี่ค่ะ ไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แต่ว่าอาจจะเดี๋ยวเก็บทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะ สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่านัดดูรถหน้างานได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ค่ะ ห้า สอง เก้า หก กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ